สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะก็มาทำเมนูลดความอ้วนนะคะ แบบไม่ต้องอดของอร่อยนะคะ แล้วก็ทานแล้วผอมค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผักขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายของญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกว่า celery นะคะ อันนี้แหม่มปลูกเองนะคะ สดๆเลยไปตัดมานะ คลิปวิธีการปลูกก็ทำไว้แล้วนะคะ วิธีการปลูกมะเขือเทศก็ทำไว้แล้ว เดี๋ยวแหม่มจะแปะให้นะคะ เราจะได้ทานผัก ที่เราปลูกเองแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลย ผักขึ้นช่ายที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมทานก้านกันนะคะ เป็นผักสลัด แต่ที่เมืองไทยเนี่ย จะนิยมทานใบนะคะ เป็น ใบกลิ่นจะหอม นี่ค่ะ แล้วก็ ใช้นะคะ เอาเปลือกออกก่อนนะคะ จะได้อ่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆ ค่ะ นี่ค่ะ เอาต้นขึ้นช่ายนะคะ ที่หั่นท่อนแล้วนะคะ เรียง ลงไปในกล่องที่ทนความร้อนนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปเวฟกัน ถ้าที่ไทยไม่มีสามารถใช้ผักตามชอบได้นะคะ ใช้บรอกโคลีก็ได้ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้นี่ค่ะ ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ไปเลย อาหารลดความอ้วนเมนูที่สี่นี้นะคะ ก็คือว่าที่กินแล้วผอมเพราะว่าเราลดการทานคาร์โบไฮเดรตนะคะ พวกแป้งนะคะ ขนมปังนะคะ หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวต่างๆเนี้ยนะคะ จะทำให้เราอ้วน แต่ทานอาหารที่มีแคลอรี่นะคะ ถึงจะสูงก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นไปนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใส่ชีสลงไปนะคะ อันนี้คือว่าแหม่มทำตามอาจารย์ของคนญี่ปุ่นนะคะ แหม่มเอาสูตรมาค่ะ เพราะว่าทานแล้วผอมนะคะ แล้วก็ได้ผลดีด้วย จะเริ่มผอมลงในอาทิตย์ที่สามนะคะ สองอาทิตย์แรกยังจะไม่ลดนะคะ อาทิตย์ที่สามเริ่มลดลงนะคะ เขาจะมีทั้งหมด สิบหก เมนู ต้องกินใน สิบหก เมนูนี้นะคะ หมายความว่า หนึ่งวันจะกิน สาม มื้อ ก็เลือกมานะคะ สาม เมนูนะคะ แล้วก็ทำเก็บไว้ในตู้เย็นเลยแบบนี้นะคะ คือว่าแต่ถ้าจะกินข้าวด้วยเนี่ย ก็กินได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แต่ถ้ากินข้าวด้วยเนี่ย จะน้ำหนักลดลงช้านะคะ แต่ถ้าจะอยากให้เร็วก็คือกินแบบนี้อย่างเดียวนะคะ ก็คือไม่กินข้าวนะ อ้าว ใส่ชีสไป แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเข้าไมโครเวฟค่ะ หกร้อย วัตต์นะคะ สาม นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เวลาที่ใส่แรปเนี่ยไม่ต้องแรปแน่นนะคะ แรปบางๆ แรปของญี่ปุ่นปลอดภัยนะคะ ทนความร้อนแล้วกล่องพลาสติกก็ทนความร้อนค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง เป็นยังไงคะ ดูหน้าตา เป็นยังไงเอ่ย นี่น่าทานไหมคะ เห็นเปล่า ลดความอ้วนค่ะ แบบไม่ต้องอดของอร่อย เดี๋ยวยกไปให้พี่แว่นกันค่ะ <laughs> นวาจังนั่นมองพ่อก่อน เล็งละ อือหือ อือหือแย่งพ่ออีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยทำง่ายๆเลย แค่เวฟเองแค่สามนาทีนะคะ ก็ได้เมนูอร่อยอร่อย กินแล้วผอมด้วย ดูพี่จิก็อยากกินนั่นพี่จิเห็นจมูก อือหือฮ่าฮ่าฮ่าดูค่ะ ดูโนอะดูโนอะ โนอะ ชอบเหรอลูก อืมเป็นอาหารที่ลดความอ้วนที่อร่อยเนาะ ลดแบบไม่ต้องอดของอร่อยกันเลย เอาพ่อลองกินดู โอ้โดนโนอะแย่งแล้ว อืม อ๋ออาจารย์ ไม่ได้รู้เรื่องเลย ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันจะหืมหืมหืม ยังจะหนีหนีหนี หนี